สวัสดีครับผมต่างสตรองเกอร์นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปมาแชร์การทำลูกกรงเหล็กดัดนะครับด้วยตัวเองนะครับผม ซึ่งถ้าไปจ้างช่างก็จะเป็นราคาแพงมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเราซื้อเหล็กมาทำเองนะครับผมนี่นะครับก็ จะเป็น หน้าต่างบ้านผมนะก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับหน้าต่างบ้านนี้เขาทำเป็นคิ้วบัวขึ้นมานะผมเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งถ้าเราซื้อสำเร็จรูปมานะครับ เราก็ต้องไปเจาะข้างในหรือว่าเจาะครอบข้างนอกนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเจาะข้างในกันนะครับผมแต่ทีเนี้ยคือเรามาเห็นแล้วตามขอบนะครับเนี่ย อันนี้ก็ทำเป็นคิ้วขึ้นมาประมาณหนึ่งหรือ2นิ้วประมาณนิ้วครึ่งนะครับผม ซึ่งมันก็จะเหมาะเจาะแล้วก็เราจะทำขอบทำลูกกรงเหล็กดัดนะครับครอบเข้าไปในขอบนี้ให้มันพอดีแล้ว เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับบ้านนะครับผม ซึ่งถ้าเราไปเจาะครอบข้างนอกนี่นะครับ มันก็จะดูแบบ เหมือนอย่างในรูปนี้นะที่ผมขึ้นให้ดูนะ อันนี้เราจะทำครอบข้างในนะครับเพิ่งเป็นการ DIY นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูแบบคร่าวๆกันนะครับผมครับผมนี่ก็เป็นแบบสำหรับที่จะทำลูกกรงเหล็กดัดหน้าต่างนะครับในคลิปนี้ก็คือจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับผมแล้วก็ยัดเข้าไปในขอบบัวเมื่อกี้นะความกว้างนะก็จะอยู่ที่ 1,240 มิลนะครับผมแล้วก็ลวดลายก็ตามนี้เลยนะครับผม ซึ่งรายละเอียดผมก็จะเขียนไว้นี่ครับก็คือใช้เหล็ก เราเน้นประหยัดนะครับผมเน้นประหยัด อาศัยว่าใช้เหล็กเบาๆแต่ว่าทำถี่ขึ้นให้มากกว่าเดิมนะครับ ก็จะมีเหล็กที่ใช้ก็จะมีเหล็กกล่องสี่เหลี่ยมนะครับผม3/4นะครับผมหรือเรียกภาษาชาวบ้านก็6หุ่นนะครับ แล้วก็เหล็กที่มาถักลายอย่างนี้นะครับนี่นะครับเป็นซี่อย่างเงี้ยก็เป็นเหล็กกล่องสี่เหลี่ยม1/2ครับหรือว่าเรียกกันว่าเหล็ก4หุ่นนะครับผม ความยาวก็เท่านี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลวดลายก็ประมาณนี้เลย อันนี้คือเราจะไปครอบลงไปในช่องบัวที่ของขอบหน้าต่างด้านนอกนะครับ ก็ผมหลังจากเราตัดเหล็กเสร็จแล้วครับก็ตามแบบนะครับทีนี้เราจะมาประกอบโครงสร้างตัวแรกกันนะครับผมซึ่งเป็นต้นแบบนะเป็นตัวแบบตัวแรก เราก็จะมีเครื่องมือที่ช่วยทุ่นแรงนะผมก็จะเป็นตัวนี้ครับผม เป็นตัว จับฉากนะครับผมให้หน้าต่าง มันได้ฉากนะครับผมเราก็จะใช้ทั้งหมด4ตัวนะครับผม ซึ่งตัวนี้สำคัญมากนะก็มันจะช่วยเราได้ประหยัดเวลาได้เยอะเลยครับผม ใช้แล้วก็จะออกมาประมาณนี้ครับผมมันจะจับมุมฉากได้พอดีนะซึ่ง ความเป๊ะก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็ลองวัดดูนะครับ นี่ครับเท่ากันเลยครับ เป็นไปตามแบบที่เราเขียนไว้นะโดยที่เราไม่ต้องมานั่ง จับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาวัดทะแยงดูว่ามันจะได้เป๊ะๆหรือเปล่านะ เคลื่อนไป5 มิลนะผมเดี๋ยวเราก็ต้องมาเคาะช่วยให้มันเท่ากัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เท่าแล้วครับ1715พอดีเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ใส่ลายแล้วก็จะเชื่อมแล้วนะครับผม ครับผมหลังจากทำแบบตัวแรกเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยครับผม ครับก็แบบก็ง่ายๆประมาณนี้เลยก็คือเน้น เรียบง่ายนะครับ ไม่ต้องเน้นอะไรให้มันยุ่งยาก <laughs> ทำแบบง่ายๆนะครับ ประหยัด เดี๋ยวเราจะมาติดลายที่หลังนะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้เป็นแบบนะครับ แล้วเราก็จะเอาเหล็กมาทาบแล้วก็เชื่อมเลยให้เสร็จทั้งหมด7ตัวนะครับผม ครับผมหลังจาก ใช้จิ๊กนะครับผมแล้วก็ทาบเสร็จ1ตัว <laughs> ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าเหล็กมันยาวหน่อยเราเลยต้องเจียออกนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะลองนะครับเอาตัวนี้ไปทาบกับ หน้าต่างดูว่ามันจะพอดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลองทดสอบเอาไปครอบแล้วก็ประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับ มันจะพอดีลงล็อกเข้าไปในมุมเลยเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราต้องมาทำติดลายนะครับ แล้วก็ใส่ ถักด้านข้างหน่อยนะครับผม ครับผมหลังจาก เชื่อมเสร็จมาแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้เลยครับผมกองนี้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะ ยังไม่ได้เจียแต่งนะครับ แต่ว่าเจียแต่งไปตัวแล้วก็ทดสอบลองใส่ดูนะครับ ก็ เป็นตามแบบที่เราเขียนไว้นะ ทีนี้ปัญหาคือว่าตัวแต่งนะครับผมนี่ครับ เป็นเหล็กบางมาก ซึ่งถ้าจะติดให้สวยต้องใช้ตู้อาร์กอนนะครับผม ซึ่ง ตู้อาร์กอนผมขายทิ้งไปแล้ว <laughs> เหลือตู้ไฟฟ้านะก็ คิดว่าไม่ผ่านแน่ถ้าใช้ตู้ไฟฟ้าเชื่อมนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำสีก่อนนะครับ แล้วก็จะเจาะรูใช้สกรูยึดติดเอา มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ขออนุญาต เห็นไหม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะทำสีตัดกับสีขาวนะ ไอ้นี่เราจะทำเป็นสีขาว ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวต้องให้ผบ.เป็นคนบอกว่าจะเอาสีอะไร <laughs> ขาดผบ.เดี๋ยวไม่มีงบซื้อของ <laughs> โอเคครับผมก็นะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามใน part ต่อไปนะครับ part นี้ก็ ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ